อยู่เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอาไม่รับไหว้เหรอคะ
บอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าทำสีอะไรดีคะ
สีอะไรที่มันเข้ากับหน้าค่ะ
ไม่มี ไม่มีเท่าที่ดูมันไม่มีนะคะ
<laughs>
ลูกค้าสะดวกลดน้ำหนักให้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่เนาะ มีมีเล่นไหมคะ
เออ ฮะ
ตังค์
ไม่มี
ไม่มีตังค์
อืม
ไม่มีตังค์ทำไม่ได้นะคะ
แต่ก็ฟอกได้ไหมล่ะ
เซ็นจะเซ็นเหรอคะ
ถ้าไม่มีเออ
มีใบนาไหม
กูติล่ะ
เดี๋ยวดูชาร์ตนะคะ
โอ้ย
อ่าได้หรือยังคะ
โอ้ยยังค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เนาะ ค่ะ
ฮะ
<coughs> อุ้ยสีนี้สวยนะเอาไง
อืม
เทาไหม
ที่มันเข้ากับหนากูเนี่ย
ไม่มี มึงเลือกสีที่ชอบ เพราะว่าสีที่เข้ากับหน้ามึงมันไม่มี
เหรอมันบ่มีวะเออเออสีนี้ก็สวยสีนี้ก็สวย
แมน เอาเทานั่นแหละ
เออเอา
ดูผอม
เออ
ดูรวย
โอ้ยมีตังค์ไหม
สีนี้นะคะ
ได้ค่ะ
พี่ส้มเลือกสีนี้มา มาดูกันนะคะว่าจะเข้ากับเบ้าเขาไหม ฟอกได้ไฮไลท์ได้ทุกอย่าง ตามใจช่าง
อืม มีตังค์ไหมคะ
ไม่มี ช่างก็ไม่มี <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากไหมคะ
ชอบมาก
ยิ้มสิ ยิ้ม มีความมีความสุข ทำหน้ามีความสุข แบบที่ไหนก็ไม่เคยทำเหมือนที่นี่ พูด พูดตาม
เออ
ที่ไหนก็ไม่ทำสวยเท่าที่นี่
ที่ไหนก็ทำอะไรนะ
เอาใหม่ เอาใหม่ ลุกขึ้นมาดีๆ เร็วๆ พูดตามฉัน
เดี๋ยวเออเออ
ไม่ ไม่เคยทำที่ไหนสวยเท่าที่นี่มาก่อน
ไม่เคยทำที่ไหนสวยเท่าที่นี่มาก่อน
ที่นี่ทำสวยมาก
ที่นี่ทำสวยมาก
เออ ชีวิตนี้ครั้งเนี้ย ผมทำเนี้ย ทำเนี้ย ทำดีที่สุดแล้ว
กูพูดไม่ได้
เร็วๆ เร็วๆพูด
ว่าอย่างนั้น
มันจะพูดไหม
ว่าอย่างก่อน
ที่นี่ ที่นี่ทำสวยที่สุดแล้ว
ที่บอกที่นี่ทำสวยที่สุดแล้วค่ะตั้งแต่เกิดมา
เออตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยทำผมที่ไหน
ไม่เคยทำที่ไหน
สวยเท่าที่นี่มาก่อน
สวยเท่าที่นี่มาก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหว้กู
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไหว้ ขอบคุณค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ลูกค้า ลูกค้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อะไรนะคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบไหม
ว้าย
โอเค
หมอนมันบังคับกู
อุ้ยสวยอ่ะ ดูดิพี่ส้ม
สวยไหม
สีออกแบบเหมือนเดิมอะนะคะ คล้ายๆเดิม อุ้ยมันสวยนะ เอาดีๆ อาหารหันหัน นี่ไง
เหมือนผมที่ไม่ได้ทำสีเลย
ใช่เป็น
อืม
ash brown เทาๆหมดๆอุ้ย ในกล้องมันสวยอยู่มึง
โอ้สีจริงมันสวยสีเข้ม
อย่าหันหน้ามาค่ะ
โอ้ย
ห้ามสระนะคะ สระได้แต่ว่าอาบน้ำบ้างก็ดี ผมนี่มันอาบน้ำสระผมได้นะ
มันได้เหรอ
ได้
สีมันจะอยู่
ไม่ใช่ว่าทำสีหนึ่งวันแล้วไม่สระไม่อาบน้ำเป็นเดือนไม่
ไม่มันจะไม่อยู่ถึงเมษา
ถึงค่ะ
เหรอ
ใช่ ฉันอยู่ถึงแน่นอน
อืม
แล้วก็ทำสีไปเนี่ยไม่ต้องทิ้งวันสองวัน อาบน้ำได้เลยจริงๆก็ควรอาบแล้วนะเพราะกลิ่นเริ่ม
อาบได้เลยเหรอ
<laughs> กลิ่นเริ่มมาแล้วแหม เดี๋ยวเชิญลูกค้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ